พฤติกรรมที่อาจโดนเลิกจ้าง อี พี เจ็ด เล่นพนันในบริษัท ผิดกฎหมาย ผิดวินัยแรงงาน และอาจโดนเลิกจ้างได้
ในช่วงนี้ผมแม่งไม่ค่อยมีแฟน
โดนแมนยูมาว่ะ
อ่ะโดนไปอะไร
ฮับคอลดิพี่
เอาเลยปะ
เอาดิแล้วในออฟฟิศด้วย
อยากเล่นแล้วเนี่ย
เบาๆเบาๆเดี๋ยวคนรู้
ยอ แต่เขารู้กันหมด
เฮ้ยมันจะดีเหรอพี่นี่มันที่ทำงานเลยนะ
เฮ้ยขำๆขำๆเออตอนเที่ยงพักกลางวันไม่เป็นไรหรอก
มาขำเหรอ
เฮ้ย เล่นพนันกันอยู่ว่ะ โดนแน่ ฟ้องหัวหน้าแน่ บอกเลยโดนแน่ พี่หญิงคะ ข้างล่างเขาเล่นการพนันกัน พี่หญิงต้องไปจัดการนะคะ
เฮ้ย เล่นการพนันกันเหรอ เดี๋ยวจะออกใบเตือนให้หมดเลยนะหนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ